สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตร E บวกสูตร F มาครบ2ตัวล่างให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจออะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะเลือกมา E สูตร E กับสูตร F ของ E ไหนเราลืมเห็นไหม E นี้ 5 6 7 8 9 0 1 3 E นี้เลือกผมชอบสูตรนี้นะ5 6 7 8 9 0 1 3เพราะล่างบนล่างผมชอบเลข7นะผมจะเลือกสูตรที่มี7นั่นเองนะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมเลือกสูตรนี้เนาะ ตัวนี้ติด7นั่นเองตัวนี้ไม่ติด7นั่นเอง จึงไม่มั่นใจผมชอบเลข7บนหรือล่างวันนี้นะบนหรือล่าง5 6 7 8 9 0 1 3จริงๆมาทั้ง2สูตรเราจะใช้2สูตรก็ได้ ใช้สูตร1ก็ได้ตามใจชอบนะ สูตร e 1นะผมเลือกไปเนาะ ก็จะเป็น e 1นะครับ5 6 7 8 9 0 1 3นั่นเอง5 6 7 8 9 0 1 3ที่มาเลขอันนี้คือสูตรเนาะ ในสูตร e 2 e 2 e 3นะครับมาเหลือหรือจะเป็น e 1 e 2ก็ได้ตามใจชอบ มันเหลืออยู่ e 2แล้วกันเพราะว่ามันยังเหลืออีก2สูตรแล้ว ใน e 2เนาะ5 6 7 8 9 0 1 3เสร็จแล้วก็ได้อยู่20นั่นเองนะครับจะยืน8ตัว20 20นะครับ ผมเลือกสูตรนี้เนาะผมเลือกสูตรที่มีติด7ชอบเนาะ7นั่นเองนะครับ และสูตร F1 นะ E 2กับ F1 F1 4 5 7 8 9 0 1 F1 4 5 7 8 9 0 1นะครับวันที่แล้วก็มา02นั่นเองนะครับคือแม่สูตรเนาะ F1 F2 F3 F4 ข้างล่าง วันที่แล้วมา3สูตรเนาะ สูตร นี้มันหลุด ผมพักงานเนาะมันหลุดแต่มันมี7แต่ผมน่าว่าสูตรที่หลุดน่าจะเข้าผมคิดว่าในใจนะ ในสูตรที่เข้ามาในวันที่แล้วมันไม่มี7นะถ้า7มาหลุดเลยนะ เห็น7มันเด่นหลายสูตรอยู่เนาะ ในกลุ่มเด่นล่าง7มันมาเด่นมาก ยิ่งชอบที่7นั่นเองก็เลือกไปสูตรเดียวพอสูตรนี้ก็มันก็หลุดแล้วก็ พักงานไว้ก่อนนั่นเองนะครับ3สูตรนี้ผมเลือกสูตรนี้สูตรเดียวนะ3สูตรเลือกอยู่สูตรเดียว เข้ามา3สูตรนี้เลือกไปทั้ง3ก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าไม่หลุดอีก เราจะโละทิ้งเลยนะครับหลุดไม่สวยในถ้าหลุดเนาะ เดี๋ยวผมจะเลือกสูตรนี้นะที่มันเดินสวยสุด และมี7ในงวดนี้สวยสุด หน้ามาในงวดนี้คือสูตรนี้สูตรเดียวนะ นั่นเองนะครับ 4 5 7 8 9 0 1นะสูตร F1 หลุดเพียงงวดเดียวเลยระยะยาวสุดหน้ากระดาษมาแล้วทั้งนั้นนะ เอง 4 5 7 8 9 0 1แล้วก็เอามาจับชนเนาะ2สูตรนี้เอามาจับชนกันก่อนนะครับ สูตร E1 กับ E2 กับ F1 มาจับชนได้ดังนี้เนาะ ส่วนที่5 6 7 8 9 0 1 5 6 7 8 9 0 1ตัวชนเนาะ5 6 7 8 9 0 1ส่วน นี่ตัวชน ทำไมมาสักตัวนี่ตัวเดียวเลยนะ นี่ 4 3ชุดเดียวเลยนะ สมมติว่า5 6 7 8 9 0 1ไม่มา ทั้งสองสูตรแต่เลขเข้าทั้งสองสูตรชุดเดียวเลยที่4 3มันจะเป็นไปได้หรือจะไม่มาทั้ง ส่วน6ตัวไม่7ตัวไม่มาสักตัว อันนี้มันโหสุดยอดเลยนะ ถ้า7ตัวนี้ไม่มานะ แต่สูตรเข้าทั้งสองสูตรมีชุดเดียวเลยนะใครอยากวัดใจแบบนี้ก็วัดใจไปแค่ชุดเดียวนี่เลยนะ อันนี้ผมจะวัดตามเลข7นะของ7ต้องมานะครับงวดนี้ชอบ7มากเลยนะครับสำหรับเลขบนล่างนะครับ ผมจะ สูตร E บวกสูตร F นะครับ 5 7 9 0 1นะครับก็จับได้ดังนี้ในกรอบนี้นะที่การจับก็5 6 5 7 5 8 5 9 5 0 5 1 5 6 5 7 5 8 5 9 5 0 5 1 6 7 6 8 6 9 6 0 6 1 6 7 6 8 6 9 6 0 6 1แล้วก็7 8 7 9 7 0 7 1 7 8 7 9 7 0 7 1แล้วก็8 9 8 0 8 1 9 8 0 8 1แล้วก็9 0 9 1 0 1 0 9 1 0 1ก็จะเบิ้ลตัวมันเองนะครับ5 5 6 7 7 8 8 9 9 0 1 5 6 7 7 8 8 9 9 0 1 1นั่นเองนะครับ เอา เน้นล่างและแต้มล่างของเรา มาคัดนะครับ ล่างของเราอยู่ไหนล่ะ ล่างของเราเอา ล่างของเราเอาอยู่ที่นี้มาเทียบกับข้างล่างลืมเนาะ ในล่างของเราในสูตรที่1มันจะเป็น4 6 8 9 0เนาะ จุดนี้ติด4 6 8 9 0ก็จุดไว้ก่อนเนาะ4 6 8 9 0ติดสักตัวหนึ่งเนาะ4 6 8 9 0 4 6 8 9 0 4 6 8 9 0 4 6 8 9 0จุดไว้ดังนี้ มันมา1ใน2ตัว4 6 8 9 0 1 2ตัวล่างแล้วก็จุดไว้ นี่ไม่ติดแล้วก็ผ่านเลย4 6 8 9 0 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 4 6 8 9 0ไม่ติดผ่านผ่าน4 6 8 9 0ไม่ติดแล้วก็ผ่าน สูตรที่2คือเด่นล่างที่2คือ45780เนาะ45780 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 45780มีผ่าน45780 45780 45780นั่นเองนะครับไม่มีผ่านไม่ชนผ่าน และเด่นล่างสูตรที่3 7 8 0 2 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 3ติด7 8 0 2 3 1ใน2ตัวแล้วก็จุดไว้เนาะ7 8 0 2 3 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 7 8 0 2 3นี่นะครับ แล้วก็แต้มล่างของเรา01679นะครับชุดไหนที่บวกกันแล้วลงท้ายด้วย01679นั่นแหละนะครับ คือแต้มนั่นเองครับ01679 1นะครับนี่01679 016796 016796นั่นเองครับ016796 016797 016797 016799 016799 016790 016791 016790 016796 016790 0 0 บวก 0ได้0นั่นเองนะครับ ชุดเด่นใน EP นี้ก็จะอยู่ในวงกลมสีชมพูนะครับชุดรองก็จะเป็น3สูตร นี่ชุดรอง3สูตรนะครับ ถึงเยอะตัวแต่เราไม่ได้นำมาใช้ทั้งหมดนะครับเราจะนำไปคัดอีกหนึ่งครั้ง นำไปคัดอีกหนึ่งครั้งนะครับ เอาเด่นชนเด่นนั่นเองสีชมพูไปชนสีชมพูแล้วก็ สีเหลืองชนสีเหลืองอีกหนึ่งครั้งก็จะคัดกับสูตร หลังบ้านให้ชม ให้เหลือน้อยชุดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ชุดเด่นสีชมพูนะครับ เด่นในแต่ละคลิปเป็นสีชมพูนะครับเด่นรองจะเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับ น่าจะมาในแต่ละคลิปคือสีชมพูเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองจะเป็นสีเหลืองนะที่น่าจะมา ก่อนเพื่อนในแต่ละ EP นั่นเอง แล้วก็เอาเป็นนำสีชมพูไปชนสีชมพูที่น่าจะมาอีกก็จะเขียนลงนี้ ในชุดสรุปนั่นเองนะครับสีเหลืองชนสีเหลือง นั่นเอง มันก็จะเหลือ100ชุดนั่นเอง มันก็จะเหลือในสูตรชุดที่น่าจะมาถ้าสูตรเข้านะ น่าจะมาเนี่ยก็จะแผ่นสุดท้ายในรวมสูตร อันนี้ชุดที่น่าจะมาในคลิปนี้ก็คือ สีชมพู เด่น สุดสีเหลืองเด่นรอง นั่นเองครับ แล้วก็สองจุดนี้หนึ่งจุดนี้จะไม่เด่นนะครับ หนึ่งจุดไม่น่ามาเลยนะครับหนึ่งจุดนี้ไม่น่ามาล่างเลยนะครับ นั่นเอง คือมันอ่อนสุดนะ สุดมันหลุดเยอะเกินไปนั่นเองจึงไม่น่ามานะครับ สีเหลืองแค่หลุดแค่สูตรเดียวนั่นเอง สีเหลืองหลุดแค่สูตรเดียวในแต่ละ EP นะครับ สีชมพูไม่หลุดเลยในแต่ละ EP นั่นเองนะครับนั่นเอง สีเหลืองก็จะเป็นตัวเด่นรองกันลงมากันพลาดนั่นเอง นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 9 แล้วนะครับ ใครไม่ทันคลิปไหนนะครับตกข่าว ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทย56นะครับแล้วกดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าว มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ